สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับทุ่งสะเทือนครับ เนี่ย ปลาใหญ่มาแล่ปลาเฉยเลย ทำไมเอารถมาจอดแล้วก็มาแล่ปลานะฮะ มีอะไรทำบ่ <laughs> ข้าวไม่เกี่ยวบ่
เกี่ยวข้าวแล้ว
โอ้
กินปลาดีกว่า
ดูครับเอารถมาจอดเฉยเลย ดีแหละแย่งกันดีนักเนาะ โหรื้อเครื่องครับ น้ำมันเครื่องแห้งสูบติด เอาเข้าบ้านมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย มาร์กไว้แล้วครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อย่าไปเคลื่อนของเขาเด็ดขาดเลย น้ำมันเครื่องแห้ง ทำไมมันถึงแห้งอ่ะ
เทอร์โบน็อตเทอร์โบมันหลุดแล้วก็ไอ้ท่อน้ำมันนะมันขาด
น็อตเทอร์โบนี่เหรอ
อืม
ขับยังไงจนหลุดน็อต
ไอ้น็อตเนี่ยมันมาคลายออกหมดขาด
น็อตนี่เหรอ
เออคลายออกใช่ไหมแล้วก็มันรวมกันนี่ไอ้ตัวนี้ขาด
อืม อ๋ออันนี้มันรวมแล้วมันสั่น
อ่าแล้ว
แล้วไอ้ท่อตัวนี้ขาด
ขาดตัวนี้ขาดแล้วน้ำมันเครื่องมันออก
ไม่ได้เห็นเหรอไม่ดูเหรอ
มาเห็นนั่นแหละแต่ว่าเห็นมันเราคิดว่ามันไม่มากไง
อืมเห็นแล้วแล้วก็เอาไปเชื่อม
ออกตัวนี้ไปเชื่อมไปทำอะไรมาเสร็จแล้วก็ใส่กลับเข้าไปแล้วก็
เชื่อมเสร็จแล้วก็เอามาใส่คืน
เออแล้วก็ใช้งานต่ออย่างเงี้ย
แล้วก็ขับต่อเลยไม่ได้เช็คน้ำมันเครื่อง
อืม ไม่ได้เช็ค
อ๋อ
ใช่ลูกน้องเช็คแต่ลูกน้องไม่เช็ค
เนี่ยสาเหตุครับ น็อตตัวนี้รวมเนาะแล้วตัวนี้มันสั่น
ใช่
สั่นจนตัวนี้มันขาด เอามาใส่คืนก็แสดงว่ามันมีน้ำมันรั่วแล้วดิงั้นใช่ไหม
มันมีรั่วแล้วเห็นแล้วแหละเห็นไงว่ามันรั่วตอนรถมาถ่ายข้าวใช่
เห็นว่ามันรั่วแล้วแต่ว่าไม่เช็ค โอ้
แต่เราไม่รู้ว่ามันรั่วมากขนาดไหน
ทำไมไม่เช็คดูสักนิดหนึ่งเนาะดึง
ข้านวัด
อืม งานหยาบเลย ถ้าเติมก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ตัวไหน
เนี่ยถ้าเราเช็คน้ำมันนิดหนึ่ง
ใช่ใช่เราเช็คน้ำมันเติมน้ำมันมันก็ไม่เป็นไร
แต่มันไม่มีอาการใช่ไหมตอนที่เราขับต่อ
ไม่มีไม่มีอาการอะไร
ไม่มีเนาะขับปกติโอ้โห
ครับปกติเนี่ยมันก็อยู่ก็ดับเครื่องดับ
เสียดายเนาะ นี่แหละเราคิดไม่ถึงเนาะ ถ้าเสียเวลาเช็คนิดเดียวแล้วก็รู้ว่ามันขาดแล้วก็เติมไปก็แค่นั้นเอง ทีนี้ก็ขับขับไปมันดับเลย
ดับ ดับเลยครับ
น่าจะร้อนจัดเนาะ
เอาน้ำมันเครื่องมาใส่
เครื่องร้อนจัดดับเลย
เอาน้ำเครื่องมาน้ำมันเครื่องมาเติมเติมเสร็จมันเครื่องมันก็ติดปกติแต่ว่ามันมีเสียงดังไง
อ๋อ
พอมีเสียงดัง
หลังจากที่ดับแล้วเราก็เติมน้ำมันเครื่อง
ใช่
ทีนี้ถึงได้เช็ค ใช่ไหม
ใช่พอเครื่องดับแล้วปุ๊บเนี่ยให้คนมาลูกน้องเช็คว่าน้ำมันเครื่องเป็นยังไงเดี๋ยวมาดึงมาไม่ติดก้านวัดข้างในเลย
อืม ไม่มีเลย มันเครื่องแห้งเลย แล้วก็เติมแต่ว่าสตาร์ทติดแต่เสียงดัง
เติม สตาร์ทติดเสียงดังควันเยอะ
ควันเยอะด้วย
เออ เกี่ยวได้อยู่รอบนึงมั้งแล้วก็
ก็ยังเกี่ยวอีกนะ
ยังเกี่ยวอีกต่ออีกแต่ว่าดูแล้วเสียงมันดังมากใช่ไหมแล้วก็ควันเยอะ
อืม
ก็เลยหยุด ติดต่อช่าง
ติดต่อช่าง ช่างได้มาไหม
ช่างที่เราติดต่อไปไม่มานี่นี่เอาช่างศูนย์ของฮีโน่ผมในฮีโน่
อ๋อช่างศูนย์เลย
ช่างศูนย์เลย
ศูนย์ฮีโน่เลย
ใช่
โอ้ อันนี้อะไรเขาว่าอะไรมันเสีย
มันก็จะเป็นแค่ สูบตัวนี้ตัวเดียว
อ๋อ
ติดอ่ะตัวอื่นปกติหมดไอ้ชาร์ปอะไรไม่ละลาย
สูบ อันนี้ใช่ไหม
อืม ตัวเนี้ยเนี่ยแล้วก็
อันนี้เขาเรียกสูบอะไรสูบ
รู้เลยนับมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่ง อ๋อนับมาจากนี้เนาะ
ใช่ นี่สูบหก
สูบหก นี่เขาทำอะไรให้ถอดปลอกเหรอ
อันนี้ไม่คือแล้วฝาตัวเนี้ยมันโกงด้วย
ฝาฝาอ๋อฝา
อ่าฝานี่แล้วฝานี่ไปปาดใช่ไหม
อืม
ไปปาดแล้วก็ต้องรู้ไม่รู้ว่าช่างเขาจะอันทำแบบไหนบางคนก็ปาดปุ๊บก็จะเพิ่มปะเก็นสูงขึ้นมาใช่ไหมอ่าแต่อันนี้ปาดแล้วแล้วก็จะปาดสูบลงไปด้วยกันแล้วปะเก็นปกติที่ที่ช่างเขาพูด
ครับ ปาดหัวลูกสูบ
ใช่
อืม
ถ้าเราปาดฝาตัวนี้สองมิลใช่ไหมเราปาดหัวลูกสูบสองมิลเราปาดตัวนี้สามมิลก็ปาดหัวลูกสูบสามมิลแต่
แล้วก็เอาประเก็น อ๋อ แล้วแต่ว่าไอ้ประเก็นก็ใช้ตัวเดิมใช่ไหมไม่ต้องเพิ่มขนาดไม่ต้องไอ้นี่มัน
ปะเก็นก็ปกติ ใช่ ใช่ไม่ต้องเพิ่ม
ช่างศูนย์มาทำให้โอ้โหดีแล้วงั้น มีแค่นี้ตัวเดียว แล้วพวก
ตัวนี้ตัวเดียวใช่ไหมที่มันมีปัญหาน่ะตัวนี้ตัวเดียวแต่ว่าเราเปลี่ยนตัวอื่นใหม่หมด
อืม เปลี่ยนตัวอื่น
เหมือนกับปั๊มลงปั๊มน้ำอะไรตัวไหนที่ไม่ดีตัวนี้คือปะเก็นอะไรเปลี่ยนใหม่หมด
อ๋อ แล้วไอ้ชุดนี่ล่ะพวกลูกสูบอะไรต้องเปลี่ยนไหม
ลูกสูบไม่เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเดียวตัวนี้ตัวเดียว
ชาร์ปอะไรล่ะชาร์ปก้าน
ชาร์ปอะไรก้านปกติ
ปกติหมดเลย
เออไม่ละลายไม่อะไร เปลี่ยนแค่ลูกสูบตัวนี้ตัวเดียว
แล้ว ถอดปลอกทำไมอะนนท์
ปลอกมันหลุดไปไงเวลาถอดลูกสูบออกมาจะเอาลูกสูบไปปาดอ่ะ
อ๋อ แต่ว่ามันไม่มีปัญหาเนาะปลอก
ไม่มีปัญหาใช่
ใส่ได้คืน
ใช่
เงินปลอกตัวมันตู
ปลอกนี่ปลอกเดียวเองที่มี
อืม
แตก
อันนี้เปลี่ยน
ปัญหา อ่า
อ๋อปลอกมันแตกเหรอ
ไม่มันติดไงผมมันติดเราตอกออกยากใช่ไหม
อืม
ตอกมันแตก
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนนี่เปลี่ยน
เปลี่ยนโลกเดียว
เปลี่ยนลูกเดียวชุดเดียว
อ๋อ
แต่นอกนั้นก็คือ เราเห็นว่ามันไม่ดีใช่ไหมเราก็เปลี่ยนใหม่หมด
อืมมีอะไรบ้างที่เปลี่ยน
เปลี่ยนมีอะไรปั๊มลงปั๊มน้ำอะไรตัวนี้
ปั๊มน้ำก็เปลี่ยนเหรอ
เออ เปลี่ยนปั๊มน้ำแล้วก็นี่จะเปลี่ยนท่อเปลี่ยนอะไรนี่แหละ
มาเมื่อวานใช่ไหม
จะมาเมื่อคืน
เมื่อคืนนี้นะ
อ่า
พอทั้งคืนถึงเช้ายันเช้า
พอตอนตีห้าแล้วก็จะได้นอน
ไม่มามาถึงบ้านตอนไหนกลางคืนเลย
มาถึงเสาทุ่มได้มั้ง
ไม่ถึงสองทุ่ม
มาถึง ประมาณทุ่มกว่าเนาะ
นั่นแหละ
แล้วก็มารื้อเลย
ใช่รื้อเลย
เมื่อคืนตอนนี้รื้อเสร็จแล้ว
ยันเช้า
เสร็จแล้วก็นี่เอาของไปทำแล้ว
เอาเอาไอ้ฝาสูบนะไป
เอาฝากสู่ไฟปาดแล้วไปหาซื้อไอ้ตัวที่เราจะต้องเปลี่ยน
ฝาสูบลูกสูบ เขาทำเลยไหมวันนี้เขาไปทำให้เลย
ทำเลยคือวันนี้ต้องจบ
อืม
ติดต่อช่างไม่ได้ช่างโน้นก็ไม่ว่างช่างนี้ก็ไม่ว่าง
อืม
เอาช่างศูนย์
ช่างศูนย์ว่างไหม
ลางานมา
เขาก็ไม่ว่างลานมาวัน แต่เดี๋ยวก็จะดึงพวกเขาจากศูนย์มามาคนหนึ่งมาช่วยประกอบ
อืม โอ้ดีได้ช่างศูนย์มาทำให้เลย ศูนย์ฮิโนโดยเฉพาะ ทำรถเกี่ยว ว่าเครื่องฮิโนเนาะ
เครื่องอีโน่ใช่
ก็ทำให้ก็จบแล้วกันนะ โอ้แต่เสียดายเนาะแค่น้ำมันเครื่องเองเนาะดึงมาดูแป๊บเดียวก็จบแล้ว
ไม่ถามไม่ใช่ทำไมดึงน้ำมันเครื่องมาดูจะมันขับมึงดูเกความร้อนความร้อนขึ้นมึงจอดก็เช็คดูใช่ไหม
อืม ความร้อนก็ไม่ได้ดู
ไม่ดูอะไรขับอย่างเดียว
ขับอย่างเดียวเลย
มันก็มันไม่มีอาการ
อ๋อมันมีไม่มีอาการมึงต้องดูดิเกมขึ้นน่ะถ้ามีอาการเนี่ยเครื่องมันก็จะไปแล้วเนี่ย
อืม มันต้องดูตลอด เราต้องดูเกตลอดนะขับต้องต้องดู
เกนะความร้อนขึ้นไปถึง เลยเขียวขึ้นเหลืองแล้วต้องเราก็ดูแล้ว
บางทีหม้อน้ำ เนี่ยความร้อนบางทีก็หม้อน้ำของผมเปลี่ยนหม้อน้ำได้เมื่อวาน วิ่งไปซื้ออยู่สตึก มาถึงก็เปลี่ยนเลย เพราะอันเก่ามันขึ้นสุดตลอดไง
อืม
มันเหมือนมันตันอะ วันนี้ช่างกวนาน่าจะมา
ไหนเขาอ้วน
ครับ
ไม่นี่เดี๋ยวเขามานั่นก็ให้เขาเช็คให้ด้วยไงช่างศูนย์
วันนี้ก็น่าจะเสร็จ ดีแล้วมันเป็นไม่เยอะเนาะ แค่สูบมีปัญหาตัวเดียวครับ อันนี้เขารื้อแล้วก็เช็คใหม่เลย อันนั้นไม่ดีเปลี่ยนเลย
ใช่
จะได้ใช้ยาวๆเนาะ ช่างจัดการแล้วอันนี้เราก็รอสบายๆชิวๆ
ใช่ตอนนี้ช่างก็ไปทำของทำอะไรรอแต่ช่างมาประกอบ
อืม โอเคประกอบก็จบเลย
ใช่
ก็วันนี้เสร็จก็นอนก่อนพักผ่อนสักคืนหนึ่ง พรุ่งนี้ค่อยไปลุยต่อ
ใช่
แล้วไปลงตรงไหนต่อ
ไปลงเจ้าคืนนั้นเกี่ยวไม่เสร็จเลย
อ๋อไปเก็บแม่คืน
เออไปเก็บให้เขา
ต้องไปลอกนี้เลย
นี้ไม่ได้ลูกค้า
เออขาประจำเหรอ ลงตรงไหนแถวนู่นเหรอ
ไม่ไม่ประจำหรอกแต่คือยังไงเขาก็ลูกค้า
เราก็ค่อยไปเก็บทีหลังไงเก็บ
อยู่ไม่ได้ครับข้าวก็เสียหาย
ฤดูนู่นหลังท้ายฤดูนู่นน่ะ
ข้าวก็เสียหาย
เราไปจองไว้ก่อนไง
เราใกล้จะจบแล้วเหลือสามไร่ ทำอย่างนั้นไม่ได้
โอเคให้กำลังใจทุ่งสะเทือนครับ โอ้โห เสียดายเนาะมันมันแค่นิดเดียวอะ
ผมก็ดีแล้วแบบนี้เราจะได้เปลี่ยนตัวอื่นบางทีตัวนั้นไม่ตัวไม่มีปัญหา
ดึงเช็ค ไม่ไม่มันไอเรื่องดีมันก็ดีแต่ว่ามันมันเสียดายไงมันมันมันแค่นิดเดียวไง
มันก็เพิ่งจะเริ่มต้นฤดูยังไม่เป็นไรมันยังไม่ใช่กำลังหน้าเกี่ยวเต็มที่
แต่ถ้า นั่นแหละถ้าจะรื้อขนาดนี้เราก็ควรที่จะรื้อก่อนฤดูไงใช่ไหมล่ะ
ใช่
แค่เราดึงแค่ปลายเข็มนิดเดียวอะ เช็คน้ำมันเครื่องก็ไม่มีปัญหาแล้ว เครื่องมันก็ยังดีอยู่แล้วมันใช้ปกติอยู่
ใช่
นี่แหละ เอาก็ ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็จบแล้วเสียเวลาไปวันหนึ่ง นะ ปลาทมอะไรไปไหนหมดอ่ะ
ก็ เมื่อคืนก็รื้อกันเสร็จกันกว่าตีห้า
อืมโอ้ตีห้าอ๋อ
ก็ไปนอนกันก่อน เรารอช่างมาเราค่อยโทรตามกลับ
อืม อันนี้ได้รอกใครมาเนี่ย
ก็กระสุด สองเรื่อง
สอรุ่งเรือง